ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตอน วิญญาณอาฆาตหมายชีวิต ต่อจากคลิปที่แล้ว ที่ได้ทำพิธีให้เครื่องเซ่น ตามที่อสูรต้องการ แต่เฉพาะของคาวปู่วันไม่สามารถทำให้ได้ จึงต้องให้ลูกน้องทำให้ โดยมีหัวหมูไก่ลาบ ตามที่อสูรต้องการ เมื่อไหว้เสร็จแล้ว ก็ให้ไปลอยในลำน้ำชี และห้ามคนกินเด็ดขาด กลับมาที่ลูกสาว คุณนันที่พอจะทราบเรื่องของคุณลุงประยูรมาบ้าง เกี่ยวกับเรื่องการทำพิธีของคุณลุงประยูร ที่ผิดพลาด ถึงขนาดวิญญาณอาฆาต เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันครับ
อ๋อตอนแรกก็แกบอกว่าเพราะว่าเป็นผีอะไรผูกคอตายอะไรแกทำยากแกก็เลยเรียกร้องแกก็ไม่นึกว่าจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าแกเรียนมากับอาจารย์ที่อยู่บ้าน
อืม อืม
อะไรนะบ้านสะดอน่ะเป็นอาจารย์แกแต่แกตายแล้วแกบอกว่าถ้าผีอย่างนี้ให้เรียกเลยก็ทำตามแกเนาะ
อืม เหรอ
แกก็ไม่รู้
อืม
จ้า ทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่ามันมันเป็นอย่างนี้ก็เลยถ้ารู้ว่าเป็นอย่างนี้แกก็คงไม่ทำหรอก
อืมแล้วตอนนี้แกยังแข็งแรงอยู่แล้วใช่ไหม
จ้าแกอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วแต่
พูดพูดคุยรู้เรื่อง
เพราะว่าแกไม่ พูดคุยรู้เรื่องแกช่วยตัวเองได้หมดแต่ว่า
เหรอ
มันเป็นเพราะมันปวดอย่างนั้นเลยจ้ะ
อืมแล้วแกอยู่อยู่
ทีนี้ก็เลยทำอะไรไม่ได้
แกอยู่ใกล้ๆไหมเนี่ย
จ้ะ เดี๋ยวจะคุยกับแกไหม
เออเออใช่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 
จ้ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
อืม
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณลุงครับ
ฮัลโหล
เอ่อคุณลุงสบายดีแล้วนะครับ
ครับคอยหายแล้วครับ
เหรอหายแล้วเหรอโอ้ดีจังเลยตอนนี้ใส่เสื้อได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับ ได้บ้างไม่ได้บ้าง
อ๋อ แต่แต่ก็ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
เออมันยังเจ็บมันยังปวดอีกไหม
ครับ เจ็บคอเจ็บน้อยๆเบาๆยังไม่เจ็บหนักเหมือนเดิม
อืม อ๋อยังมีเจ็บบ้างนิดหน่อยอ๋อแต่ก่อนเยอะเจ็บเยอะมากเลยเหรอฮะ
เหมือนแต่ก่อน ครับ
อืม คราวนี้คุณลุงก็อย่าลืมวันพระกินเจหน่อยนะ
ครับ
กินเจนะ
ครับ
แล้วก็กินทุกวันวันเกิดก็ยิ่งดีวันเกิดเราก็กินเจอีกมื้อหนึ่งก็ดีวันหนึ่ง ทั้งวันเกิดกับวันพระกินเจทั้งมื้อหนึ่ง
ครับ
นะครับอืม
ครับ
แต่ว่าดีดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เมื่อก่อนนี้มันมันมันเจ็บปวดตลอดเวลาเลยหรือไงฮะ
ครับ
โอเคเพราะว่าปู่วันช่วยเอาไว้ถึงได้หายใช่ไหมครับ
ครับครับ
เออ มีมีอะไรที่จะฝากบอกขอบคุณปู่วันไหมครับ
<chuckles>
<laughs> ฮัลโหล
อ๋อ ครับ
ฝากฝากฝากไปถึงปู่วันขอบคุณปู่วันสักหน่อยไหมครับ
อ๋อไม่รู้จะ
ผู้
ว่ายังไงเนาะ
อืม
ไม่มีอะไรฝาก
ก็ต้องขอบคุณปู่วันใช่ไหมครับที่มาช่วยฮะ
ขอบคุณทุกวันมาก
อ๋อ
ช่วย
อ๋อ
จากอาการที่
ขอบคุณ ผู้วันมามาช่วยให้ผมให้ตัวดี อย่างเลยดีใจเลย
ครับ ครับดีใจฮะ
ครับ
อืม อ๋อน้ำตาไหลเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
<laughs> เอาละครับขอให้คุณลุงหายเป็นปกติในเร็ววันนะครับแล้วก็อย่าลืม
ครับ
กินกินเจนะครับวันพระแล้วก็วันเกิดของตัวเองนะครับ นะฮะ
ครับ
อ่าแล้วอาการของมันคงจะต้องหายไปในที่สุดนะครับเพราะว่าเราก็ทำถึงที่สุดแล้วในสิ่งที่มันผ่านมาเราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ
ครับ
ในการที่เราทำผิดพลาดไป ก็เป็นการขออโหสิกรรมไปด้วยนะครับ อืม
ครับ
ก็นับว่าโชคดีครับที่ได้มาเจอกับปู่วันและปู่วันก็
ครับ
รู้จุดที่เป็นอยู่ตรงไหนแล้วก็ช่วยให้ตรงจุดนะครับ
ครับ
ครับขอให้คุณลุงมีความสุขนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เอ่อก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะเพราะว่าเออแกก็คงแต่ว่าแกก็ยังบอกว่าแกยังมีเจ็บนิดๆหน่อยๆอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ จ้าจ้าแกมันมีเจ็บนิดหน่อยแต่ว่าไม่มากเหมือนแต่ก่อนน่ะ
อื
จ้าแกเบาลงมากอยู่
ม อืมอืม
ค่ะ
เห็นปู่วันบอกว่ามีแกร้องเลยเหรอแกเจ็บอ่ะ
เพราะว่า จ้าแกร้องแกร้องแกก็มีมีเสียงออกมาโอ้ยอย่างเงี้ยโอ้ย
เหรอ เหรอ
จ้า แกแกจะร้องตลอดบางทีช่วงกลางคืนน่ะแกก็จะร้องอยู่ได้ยินเสียงอยู่
อืม อืม เอ้ย
จ้ะเวลาแกปวดขึ้นมาแกจะร้อง
อืม อืม
เพราะว่าตอนแรกก็ แกบอกว่าไอ้พอไปดูเยอะเนาะ
อืม
ไปดูเยอะมากทีนี้แกก็ ไม่หายน่ะแกก็เลยบอกว่าหยุดแล้วพอแล้ว
อืม
แล้วแต่เวรแต่กรรมของแล้วแต่เวรแต่กรรมเถอะแกก็บอกอย่างเงี้ยคือมันท้อแล้วน่ะ
อืม อืม
ค่ะ
โอเคครับก็โอ้โหได้คุยกันมานานรบกวนคุณนันเป็นนานเลย
จะทำได้ค่ะ
ก็
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ต่อไปนี้ก็ ขอให้คุณนันก็โชคดีนะครับหายเจ็บหายป่วยแล้วก็คุณลุงด้วยนะครับต่อไปนี้ก็คงจะไม่ต้องทรมานร่างกายอีกต่อไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสมมุติว่าไม่ได้เจอกับปูวันเนี่ยครอบครัวนั้นไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง คิดดูคิดไปน่ะ รู้สึกได้ว่าจะสาหัสอยู่เหมือนกัน
อืมก็มันเป็นเอ่อวิทยาทานนะครับสำหรับผู้ที่ดูในช่องท่องตำนานไปกับอริชัยนี่ก็เป็นเรื่องจริงเรื่องหนึ่งนะครับที่ได้สัมภาษณ์กันทางโทรศัพท์ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ไปหาหมอมาไม่รู้ว่าสารพัดหมอแล้วแล้วมาสุดท้ายมาที่ปู่วัน
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
ก็
ค่ะ
คงจะได้ระดับหนึ่งนะครับผมแต่ว่าในใจผมเองแล้วผมอยากจะให้คุณลุงนี่หายกับคุณนันนี่หายเป็นปกติเหลือเกินนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน
ค่ะ ค่ะค่ะ
คุ้มครองครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สาธุค่ะขอบสวัสดีค่ะ
คือการทำพลีกรรมเรียกว่าพลีกรรมหรือพลีบัตรอ่า
อืมฮึ
ให้กับเหมือนที่เราไหว้บรรพบุรุษเรา อ่าไหว้เทพไทยเทวาแต่ถ้าไหว้ผีเนี่ย สัมภเวสีหรืออสูรเราก็ต้องจุดธูป กำหนึ่งแต่ว่าเราก็จะเอาธูปดอกเดียวไปปักทุกชาม อ่าแม้กระทั่งน้ำต้องปักให้เรียบร้อยถ้าเราไม่ปักเขาก็ยิบกินไม่ได้
อืม
อ่านั่นก็เรียกว่าพลีกรรม อ่า ทีนี้ ต้องให้ธูปหมดก่อนค่อยลา ถ้าธูปยังไม่หมดห้าม ห้ามลาเด็ดขาด เออ
อืม
แล้วก็ต้องเก็บให้เรียบร้อย เอาไปทิ้งโคนต้นไม้ก็ได้หรือเอาไปปล่อยในน้ำก็ได้ให้เป็นอาอาหารปลา
อืม
แม้กระทั่งผลไม้ก็ห้ามกินเด็ดขาด
อืม
เพราะเป็นของที่อาสูรหรือสัมภเวสีเข้ามากินนะเราเป็นมนุษย์สูงกว่ากว่าภพภูมินี้เราจะไปกินของแบบนั้นเท่ากับ
อืม อืม
คือเวลาเขากินอ่ะของมันจะจืดเข้าใจไหม เวลาเรากินมันก็โดนเลยอ่ะถ้าคนธาตุอ่อนผีมันก็มาสิงกับเราต่อเลย
อืม
อย่างเงี้ยก็เกาะบุญเกาะเรากินอ่ะบางคนอ่ะ
อืม
ป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยหาสาเหตุไม่ได้ก็เพราะแบบนี้แหละ อ่าเนี่ยคือเคสของคุณพ่อนะ ก็เลยไปสวดอ่า เจริญเรียกว่าเจริญพุทธมนต์น่ะ แบบเหมือนพระเนาะ ก็ไปสวดแต่เราไม่สวดไม่สวดไล่เขานะเพราะว่าเราสวดให้เป็นสิริมงคลกับร่างของคุณพ่อ ธาตุสี่ขันธ์ห้าเนี่ย อ่าที่พ่อเกี่ยวเนื่องกันมาก็ขอให้ซาลง จากเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้คุณพ่อดีขึ้นอ่าแล้วก็ขอแผ่บุญกุศลไปให้กับ
อืม
อ่าอสูรเปรตสัมภเวสี ที่มารับบุญณวันนี้เราก็กรวดน้ำอุทิศให้เขาไปแล้วก็
อืม
ให้พ่อทานน้ำที่เราเป่าให้แล้วก็
อืม
กินว่านหางจระเข้ที่เราปลุกเสกให้นะ เพราะต้องเป็นยาเย็นที่จะต้องไปแก้บางอย่าง พ่อบอกว่าไม่เคยใส่เสื้อมาเกือบ
อืม
หลายปีแล้วใส่ไม่ได้เลย เคสนี้ก็เพิ่งเจอแล้วก็ใส่ไม่ได้จริงๆใส่เมื่อไหร่ร้อนเมื่อนั้น
อืม
อ่าพอทำพิธีเสร็จผ่านสองวันพ่อใส่เสื้อได้ปกติเหมือนที่ที่ส่งภาพให้ที่อูดูนั่นแหละ ลูกสาวเขาดีใจก็เลยส่งภาพให้ดู อ่าพอจากนั้นมาผ่านมาประมาณสักเดือนสองเดือนแหละตอนนี้พ่อก็สามารถทำกิจกรรมคือไปดาหญ้าอ่าไปรดต้นไม้นิดๆหน่อยๆทั้งที่ก่อนพ่อไม่เคยทำไม่ได้เลย
อืม อืม
เออนี่คือเคสที่เกี่ยวเนื่องกับภาควิญญาณที่มัน
อืม
ลึกลับสลับซับซ้อน ไม่รู้ว่าพ่อเวลาทำพิธีนะพ่อได้ทำน้ำมนต์ธรณีสารล้างตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม ตอนตอนที่ตอนที่ทำทำมัตตาสังอะไรอย่างเงี้ยเหรอหรือไงฮะ
ใช่คือเวลาพ่อเผาหรือก่อนเผาอ่ะ
อืม
พ่อต้องทำน้ำมนต์ธรณีสารเพื่อล้างตัวเองเมื่อเสร็จจากพิธีการเรียบร้อยในการเผาศพแล้วเนี่ย
อืม
พ่อต้อง อาอาบน้ำมนต์ธรณีสารตัวเองที่ทำไว้
อืม
ถ้าเป็นสัปเหร่อมืออาชีพเขาก็ต้องทำ แต่ถ้าสัปเหร่อทั่วไปอ่ะทำด้วยจิตอกุศลทำด้วยจิตกุศลที่ไม่ได้คิดจะเอากับเรื่องของศพเรื่องของการเรียกร้องเหมือนอย่างคนที่เผาโควิดแบบเนี้ย
อืม
ทำด้วยใจอันนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะผีเขาอนุโมทนาด้วย
อืม
แต่ถ้าทำแล้วเป็นอาชีพเรียกร้องหรือ อ่าเห็นว่าเจ้าภาพมีเงินหน่อยฉันก็เพิ่มหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
นั่นเขาเรียกว่าอาชีพแต่ว่ามันก็กึ่งบริสุทธิ์กึ่งอ่าการเรียกร้องไปด้วยแล้วผีเขาก็รับรู้หมดนั่นแหละว่าสัปเหร่อทำมาเนี่ย อ่าคิดอะไรอยู่ทำอะไรอยู่เห็นอะไรก็เอาไปหมดบางทีก็เอากลับบ้านลืมนึกถึงไปว่าของที่อุทิศให้แล้วห้ามเอามาเด็ดขาด
อืม
นี่คือศาสตร์อีกชนิดหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอ่าภาควิญญาณนะพี่อู
อืมฮึ
แต่ปู่ก็โทรไปถามบ่อย ตอนนี้ก็ว่าเกือบปกติแล้วปู่ก็ดีใจด้วยปู่วันก็ดีใจด้วยที่ว่า
อืม
รักษาแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เท่าที่ปู่วันจะมีปัญญาหรือกำลังช่วยได้
อืม อืม แล้วในเออปู่ปู่วันแล้วในช่วงที่เออถ่ายภาพที่ว่าคลุมผ้านั้นหมายถึงอะไรทำอะไรฮะ
ไอ้นั้นสวดสวดสวดสะเดาะเคราะห์
อ๋อนี่คือสวดสะเดาะเคราะห์
ครับสวดสะเดาะเคราะห์เราใช้บทที่มีความเมตตา อ่าสกัตตวาพุทธรัตนางหรือสวดกรณีเมตตายสูตรอย่างเงี้ย อ่าหรือสวดโพชังโคอย่างเงี้ยเราจะไม่ไปสวดคาถาที่ไปไล่ผีนะ
อืม อืม
อ่าเพราะเป็นการทำลายจิตวิญญาณเขาเพราะเขาขอร้องเรามาเราก็ให้อภัยเขาและต่างคนต่างอยู่นะต่างคนต่างไปห้ามมาทำร้ายพ่ออีกนะพอรับปากกับปู่วันแล้ว
อืม อืม
เราไม่ใช่สาย เอ่อ บูที่เอามีดไปไล่แล้วก็ผูกมัดแล้วก็ทำโหดร้ายกับวิญญาณคือวิญญาณดื้อวิญญาณร้ายก็มีแต่ว่าอันนี้เคสนี้เขาขอร้องเรามาเราก็ไปทำให้ตามที่เขาขอ
อืม ครับ
นี่แหละพอยิ่งถ้าเรากินเจแล้วเนี่ย
เอา อืม
เราไม่มีเลือดเนื้อชีวิตวิญญาณเวลาเราไปโปรดแบบนี้มันจะง่ายมาก
อืมอืมแล้วน้องนัน
อ่า
น้องนันนี่ก็ก็เลยหายไปด้วยเรื่องปวดหัวเขาใช่ไหมฮะ
ครับน้องนานเขาเป็นสายนาคเรื่องปวดหัวบวชมานานเกือบยี่สิบปีแล้ว
อืม อ๋อน้องนันนี่เป็นสายนาค
สายนาคเป็นตัวเลยคนเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ นาคผู้หญิงคนนี้มาเกาะอยู่กันนานๆแล้ว
อืม
เหมือนกับรอเวลาที่จะมาต้องมาเจอปู่หวันเพื่อที่จะมาปลดปล่อยให้เขา
อืม อืม
ก็เลยต้องพามาปลดปล่อยอยู่ที่สถานธรรมนี่แหละ
อืม
เขาก็เลยยอมก็เลยแต่งขันห้าบอกกล่าวขอขมากันเรียบร้อยต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไป
อืม
เอออย่ามาทำอย่างนี้อีกนะรู้ว่าเป็นภพชาติเคยเป็นนาคมาก่อนจิตดวงจิตดวงหนึ่งตามมานะ
อืม
อ่าสายนาคสายเทพสายธรรมสายที่ไม่มีร่าง เขาต้องการบุญกุศลมากกว่าอย่างอื่น เพราะเขาไม่มีร่างไม่มีปากในการสวดมนต์ไม่มีมือในการไหว้พระทำบุญตักบาตร
อืม
เวลาใครขยันสวดมนต์ไหว้พระอุทิศบุญนะเขาจะชอบมาก
อืม
มันเป็นกระแสเย็นที่เขารับได้
อืม
แต่ถ้าจิตใครอำมหิตโหดเหี้ยมอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ชอบ ผีวิญญาณเขามองเห็นเราหมดอะไรภพภูมิเขาแต่เขาก็ไม่ยุ่งกับเราถ้าไม่มีวิบากกรรมต่อกันจริงๆนะพี่โอ เราก็ไม่ได้เป็นไรหรอกแต่ถ้า
อืม ใช่ใช่ครับ
จิตญาณเราอ่อนธาตุเราอ่อนเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมผู้หญิงเนี่ยบางคนอ่ะ ผีชอบแทรกเข้ามาในร่างเรียกว่า
อืม
ขวานอ่อนหรือจิตอ่อน
อืม
เอ่อถ้าเราทำจิตใจให้แกร่งสมาธิแกร่งแล้ว เหมือนสายพระเนี่ยปฏิบัติในป่าในเขาจิตต้องแกร่งจริงๆเหมือนดุจเป็นเพชร
อืม
ถ้าไม่แกร่งจะไปป่าไม่ได้เพราะป่าก็คือก้าวย่างไปอาถรรพ์ทันทีเลย ดงดิบคือบททดสอบของพระธุดงค์ที่เจอเรื่องราวมาเยอะแยะมากมายผีเปรตอสูรกายทุกอย่างเจอมาหมดผีกองกอยอะไรอย่างเงี้ยสายครูบาอาจารย์ปฏิบัติเก่าก่อนอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่าปู่วันครับช่วงท้ายเนี่ยนะช่วงท้ายนี่คือว่าเออสมมุติว่าก่อนนอนเราจะมีบทสวดอะไรที่สั้นๆที่ว่าจำง่ายๆให้ให้ปู่วันช่วยแนะเออสวดก่อนนอนเออเกิดว่าคนที่ฟังหรือว่าที่ดูแล้วจะได้เออจำไปปฏิบัติเพื่อเป็นสิ่งที่ดีอะไรอย่างเงี้ยมีสักสักบทหนึ่ง
บทที่ ปู่วันเคยบอกลูกศิษย์หลายคนอยู่บอกว่า ให้สวดบทท่อนสุดท้ายของกรณีเมตตายสูตร เป็นบทที่เทพไทยเทวาชอบมากพญานาคก็ชอบ อ่าภพภูมิวิญญาณเขาก็ชอบ เมตันจะสัพพโลกัสมิมานะสามภวเยอปริมาณางอุทังอโทมันก็จะยากกว่านี้นิดนึง
ครับ
คือเราเปิด YouTube ฟังได้ แล้วเราก็แผ่เมตตาพยายามนึกภาพออกว่าแผ่ไปทั่วรอบขอบจักรวาล แผ่ไปให้กับอ่า สิ่งที่มองไม่เห็นภาควิญญาณเทพไทยเทวาภพภูมิเจ้าที่อย่างเงี้ย
ครับ
เมื่อเรามีกระแสจิตบ่อยๆเราแผ่บ่อยๆเขารับรู้กระแสจิตเราหมดนะครับเขาก็ได้บุญได้กุศลเขาก็จะนำโมทนาเราบางเอิญถ้าเรามีโชคลาภก้อนใหญ่เขาก็จะรู้แล้วว่าอ๋อคนนี้จะมีบุญใหญ่แหละเขาก็ฝันนิมิตให้เราเห็นหรือบอกกล่าวเราอย่างเงี้ย
อืม ชื่อบทอะไรนะครับปู่วัน
กรณีเมตตายสูตร
กรณีเมตตายสูตรนะฮะ
ครับ
ครับ
แต่เอาบทท่อนสุดท้าย
เอาบทท่อนสุดท้าย
มันจะได้ไม่ยาวไอ้ตรงคำว่าเมตันจะสัพพโลกัสมิมานาสัมภาวะเย
อ๋อ เริ่มตรงเมตตานี่ใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็พยายามแผ่เมตตาปกตินี่แหละ
อืม ครับ
อ่า
โอ้ วันนี้ก็รบกวนอาจารย์ปู่วันเยอะแล้ว
ครับผม
ท่านที่เดือดร้อนนะครับ ท่านที่เดือดร้อน คิดว่าตัวเองเดือดร้อนจริงๆนะครับ เอ่อ ลองติดต่อมาทางคอมเมนต์ผมได้ แล้วผมจะให้เบอร์อาจารย์วันนะครับ เอาคนที่เดือดร้อนนะครับ คนที่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนแล้ว มืดแปดด้านแล้ว ค่อยติดต่อกับปู่วันนะครับ อาจจะเป็นทางออกที่ดีทางออกหนึ่งที่อาจท่านอาจจะหายเหมือนกับคนอื่นๆที่ผ่านมากับทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัยของผมก็ได้ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณปู่วันเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
ครับครับ
อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ